สวัสดีค่ะ พบกับมั่งมี สเตชั่นนะคะ วันนี้เราจะมาแพ็คของนะคะ ส่งให้กับลูกค้านะคะ หลังจากที่มั่งมีป่วยเพิ่งหายนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยสั่งซื้อสินค้าของมั่งมีนะคะ ต้องขอบคุณช่องของคุณยายนะคะ คุณยายชื่อพี่เมฆนะคะ ที่ช่วยสั่งซื้อสินค้าของมั่งมี เพื่อเป็นค่าขนมให้เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เลยมาแพ็คใส่กล่องนะคะ ส่งไปให้คุณยายอะค่ะ คุณยายท่านใจดีมากๆ ท่านสั่งมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่มั่งมีป่วยก็เลยไม่ได้ส่งให้ท่านสักที ต้องกราบขออภัยคุณยายมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ นี่คือหนึ่งกำลังใจที่ช่วยสนับสนุนสินค้าของมั่งมีค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ตอนยังไม่เกิดโรคระบาด มั่งมีก็จะไปขายอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะคะ ตอนเย็นนะคะ ทุกวันนะคะ ร้านอยู่ที่ตลาดเซฟวัน จะไปขายกันตั้งแต่ เริ่มขายก็ประมาณสัก 4 โมง ตลาดปิดก็ประมาณ 4 ทุ่มนะคะ กว่าจะไปตั้งร้านอะไรเสร็จก็ไปตั้งแต่บ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ารายได้ดีไหมก็ดีอะค่ะ ขายให้กับพวกนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะขายตอนเย็น ซึ่งมั่งมีต้องขับรถตั้งแต่ด่านขุนทดนะคะ ไปถึงโคราชนะคะ ในตัวเมืองนะคะ ซึ่งมันก็ไกลอะค่ะ กว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณเที่ยงคืนตี 1ค่ะ กว่าจะได้นอนก็ ดึกอะค่ะ แต่มันก็คืออาชีพของเรานะคะ มันสร้างรายได้ได้เงี้ย มันได้ขนมให้กับเด็กๆได้ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ต้องขอเอ่ยชื่อเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณช่องคุณยายนะคะ แมวชื่อพี่เมฆ ที่ช่วย อุดหนุนสินค้าของมั่งมีนะคะ หรือ ถ้าใครสนใจสินค้า ที่เป็นแบบเสื้อมือสองอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถ สั่งที่มั่งมีได้นะคะ มีทั้ง จะส่งไป มูลนิธิ ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ สามารถสั่งได้ที่ มั่งมี ได้นะคะ มั่งมีสามารถส่งได้ มีราคา ที่ แตกต่างกันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ อยากจะทำคลิปกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนสินค้าของมั่งมี อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมั่งมี สเตชั่นด้วย กราบขอบพระคุณมากนะคะ